เวลาเราสอนนักเรียน ถ้ามีนักเรียนนั่งหลับตา ในการสอนของเราเราก็คงจะไม่ชอบใจเท่าไหร่ เปรียบเทียบแบบพวกเรา แต่เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่เคยชินต่อการนั่งหลับตา แต่ใจก็ก็ตั้งใจฟังนะ ไม่ไม่เหมือนนักเรียน อันนี้ความตั้งใจฟังเนี่ยมันทำให้เรา ได้เข้าใจ หลักเกณฑ์หลักการต่างๆ ปัญญาตรงนี้เขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา เป็นปัญญา ของครู เป็นปัญญาของสื่อต่างๆที่ให้ความรู้กับเรา เป็นปัญญาเบื้องต้น ต่อมาเรารับเอาความรู้เข้ามาจากหลายทิศหลายทาง ประชุมกัน ตกผลึกเป็นความคิดของเรา เราเรียกว่า จินตามยปัญญา เป็นปัญญาที่ เราคิดว่ามันเป็นของเราแล้ว อาจจะประมวลมาเป็นเหตุเป็นผล สามารถเอาไปอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของวิชาการหรือแม้กระทั่งเรื่องการเมือง แบบบางคนเนี่ยอยู่ในฝ่ายการเมืองฝ่ายไหนเนี่ยก็จะพูดเป็นตุเป็นตะแบบนู้นแบบนี้ แต่ถ้าย้อนไปให้ดีแล้วเราไปฟังเขามา ในจุดเริ่มต้น ฟังเขามาจนสรุปมาเป็นของตัวเอง สิ่งนี้แหละที่มันยังมีจุดอ่อน พระพุทธเจ้าทรงให้เรา มาสู่ภาวนามยปัญญา ก็คือ การมีประสบการณ์ตรงกับตัวเอง อันนี้การมีประสบการณ์ตรงกับตนเอง มันต้องผ่านการปฏิบัติ ผ่านการปฏิบัติ เราทำแล้วเรารู้เราเห็นเรามี ประสบการณ์โดยตรงกับเรา ทำไมเราต้องมาเดิน เราทำไมเราต้องมานั่ง ทำไมเราไม่ฟังเฉยๆแล้วเราก็คิดเอา ถ้าเราทำแบบนั้น ตามคำแนะนำแบบนั้นเนี่ยเราก็คงจะ ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะเราไม่มีประสบการณ์ตรงกับตัวเราใช่ไหม แต่เมื่อเราเดินเนี่ย เราก็เห็น เราค่อยๆเห็น แต่บางทีเราก็ ยังไม่เข้าใจ ว่าเราเดินเพื่ออะไรก็ต้องมี คนแนะนำว่าเอาเดินนะ ให้ดูการเคลื่อนไหวนะการเคลื่อนไหวนั้นน่ะมันเป็นรูปอย่างหนึ่งนะจิตเราไปสังเกต เราเห็นการเคลื่อนไหวหรือว่าเราสั่งให้ขาเราเดิน นั่นน่ะเป็นนามนะ เป็นจิตของเราเป็นใจของเราที่ไปสั่ง เราก็เกิดความรู้ขึ้นมาว่าอันนี้มันเป็นรูป อาการอาการเคลื่อนไหวนะเป็นรูปอย่างหนึ่ง ส่วนจิตเราเนี่ยเป็นนามนะ เราก็มีความรู้แล้วเอ้ยอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม แต่ทั้งสองอย่างมันจะเกี่ยวพันกันตลอด คราวนี้พอพอเราสังเกตไปเรื่อยไปเรื่อย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนี่ใช่ไหม ภูมิปัญญาเราก็พัฒนาขึ้นมา เห็นความ อนิจจังทุกขังอนัตตาของมัน แต่มันจะเป็นภาพรวมอยู่ มันต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็น ไปไปจนติดจิตมันตกผลึกนะมันจะเห็นแต่ อะไรก็ดับอะไรก็ดับอะไรก็ดับ มันจะไปเห็นแบบนั้น ซึ่งเราพูดตอนนี้เราเราอาจจะยังไม่เข้าใจ เราต้องปฏิบัติปฏิบัติจนมันเห็นนะ เห็นเห็นแล้วมันจะมีความรู้สึกโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยชีวิตนี้ มันซ้ำซากจำเจ เดี๋ยวก็ต้องกินเดี๋ยวก็ต้องทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็ต้องเดินเดี๋ยวก็ต้องลุกเดี๋ยวก็ต้องนั่ง สภาวะแบบนี้ มันเป็นสภาวะได้เฉพาะของผู้ปฏิบัติ แต่ต้องปฏิบัติที่เข้มกว่านี้นะ ปฏิบัติแบบเราเนี่ยเพื่อให้เรารู้พื้นฐานปูพื้นฐานขึ้นมา